ในวันที่แปดมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เราได้สวดมนต์บทที่สำคัญ คือบทพระธรรมจักรกับวัตนสุตตะ องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าแสดงใน วันอาสาฬหบูชา แสดงธรรมครั้งแรก ก็มี พระปัญจวัคคีย์หัวหน้าท่านก็คือพระอัญญา โกณฑัญญะนี่ เห็นธรรม วันต่อมาพระองค์ก็แสดงอีก พระปัญจวัคคีย์อีกสี่รูปก็ได้พระโสดาบัน ในภาษานั้นพระพุทธเจ้าแสดงถึง ความเป็นอนัตตลกนสูตรทั้งห้ารูปก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ ในความสำคัญเราคงจะได้ทราบกัน เราได้สวดในสาธยาย หลักการปฏิบัติเราปฏิบัตินี่เราก็ต้องการ ที่ใจใจของเรามันทุกข์น้อยลง พระพุทธเจ้าบอกเราก็ต้องเห็นธรรมะ ต้องเห็นธรรมะ ธรรมะคือธรรมชาติ ที่มีอยู่แล้ว ไม่ได้เกิดขึ้นใหม่ พระพุทธเจ้าพระองค์จะได้มาตรัสรู้ก็ตามหรือไม่ได้มานั่นน่ะ ธรรมชาติก็เป็นอยู่อย่างนี้ ความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไปทั้งรูปทั้งนาม แต่พระองค์เป็นผู้ที่ค้นพบพระองค์แรก จึงเป็นพระสัมมาสัมพุทธะ นั่นเอง พระองค์ก็ทรงบอกเราไว้แล้วว่าให้เราเดินทางนี้ เราจะได้เห็นธรรมะ ตั้งแต่เริ่มต้นการปฏิบัติเนี่ยเมื่อจิตเราเกิดความวุ่นวาย เดือดร้อนเป็นทุกข์ หาทางออกไม่ได้ เราก็บังคับบัญชาไม่ได้ ต้องการให้จิตเขาหยุดนิ่งเขาก็ไม่หยุดละ มันมีเหตุมีปัจจัยให้เขาคิดเขานึกปรุงแต่งเขาก็เป็นอย่างนั้น จึงต้องมาฝึกจิต ฝึกจิตมีความตั้งใจจริงๆนะฝึกจิต ตั้งใจมีเจริญสติ อย่างเช่นว่าครูบาอาจารย์ผู้ว่าเราพุทโธมากๆ เราก็ฟังเราก็ได้ยิน อาจจะมีความคิดตามบ้าง แล้วก็ภาวนาตามบ้างก็ได้ แต่ยังไม่เกิดความรู้ขึ้นมากับใจของเรา แต่เมื่อเราภาวนาไปมากๆเข้าเนี่ย บางครั้งก็จะเกิดความรู้ว่า เราทำไมปล่อยจิตของเราคิดไปเรื่อยเปื่อยอย่างนั้น ไม่เกิด ไม่เกิดประโยชน์ ควรที่จะเข้ามาบริกรรมภาวนาดีกว่า กลับมาบริกรรมพุทโธไว้มากๆ จะทำการงานอยู่ก็ตาม ก็บริกรรมได้พุทโธพุทโธพุทโธ เป็นอารมณ์ของใจไม่ใจไม่คิดไปฟุ้งซ่านเรื่องอื่น แต่นักปฏิบัติส่วนใหญ่ก็ ควบคุมไม่ได้พุทโธก็ไม่นาน ก็ปล่อยให้จิตเราคิดนึกไปอีกแล้ว ถ้าอย่างนั้นก็ลองมาใช้พิจารณาธรรมะก็ได้ มากๆพิจารณากาย ก้อนกายนี่เป็นก้อนไม่เที่ยงอย่างนี้ ถ้าสมาธิเรามันถึงพร้อมจริงๆนะ เราพิจารณากายเห็นไม่เที่ยงก็เห็นธรรมะได้นะ แต่ตอนนี้เราก็พิจารณาอยู่ เราก็เห็นอยู่แต่มันไม่ชัดนะ ไม่ชัดเจนไม่ชัดเจน เปรียบเหมือนเราพิจารณาตอน พระอาทิตย์มันค่ำไปแล้วพระอาทิตย์ตกไปแล้วมันสลัวสลัว เราก็จะเห็นสิ่งต่างๆไม่ชัด ถ้าเป็นตอนกลางวัน เราเห็นสิ่งต่างๆนี่ได้ชัดเจนขึ้น การเห็นธรรมะก็แบบนั้นนะ ถ้าสมาธิเรามันยังน้อย นะ มันพิจารณามันก็เป็นลางๆไม่เข้าใจชัด มันมัวมัวอยู่เนี่ย มันกระจกที่มันขุ่นมัวแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นข้างนอกเท่าไหร่ สิ่งที่มันทำให้กระจก ขุ่นมัวนั่นมันก็เป็นอุปสรรคในการมองเห็นนะ ตอนนี้ใจของเราก็เหมือนกันนะ ใจของเรามันขุ่นมันมัวมันถูก อารมณ์ที่เข้ามาแล้ว คลุกเคล้าจิตใจของเราแล้ว ใจของเราขุ่นมัวไปด้วยก็มองไม่เห็น ธรรมชาติซึ่งมันมีความเกิดขึ้นตั้งอยู่แล้วก็ดับไป เราจึงจะฟังธรรมหลายครั้งเราก็ เข้าใจดี แต่แล้วก็ ไม่เข้าใจชัด เพราะกำลังของสติตัวสมาธิไม่พอปัญญามันก็ไม่เกิด ปัญญาเกิดขึ้นแต่ปัญญามันเกิดเล็กน้อย แต่ถ้าเรามีศรัทธาและมีความมุ่งมั่นนะ ว่าเราจะต้องมีสติมากๆพิจารณามากๆให้จิตของเรามันหยุดนิ่งให้ได้ ความคิดน้อยลงให้ได้ ถ้าความคิดมันน้อยลงเนี่ยมันจะเข้าใจง่ายๆนะ ตรงนี้สำคัญนะ สอนจิตก็ง่ายไม่ต้องไปบังคับหรอก ให้เดินจงกรมให้นั่งสมาธิให้พยายามมีสติ ให้พุทโธ ให้พิจารณากายอันนี้ไม่ต้องบอกเลย ถ้าจิตมีความสงบมีความอิ่มใจสุขใจเนี่ย นะเขาก็จะรู้จักละ เห็นโทษในอารมณ์ ไม่เข้าไปยึดถือในอารมณ์เห็นประโยชน์ของการ มีสติบริกรรมภาวนาการพิจารณา ก็จะเป็นเองล่ะ ตั้งแต่ตื่นขึ้นมานั่นแหละก็จะกำหนดสติ ดูจิตดูกายเสมอ มันจิตสงบพิจารณากายแล้วก็ยิ่งเห็นยิ่งชัดเจน เห็นความไม่งามก็ยิ่งชัดเจนขึ้น กายเป็นอสุภะอสุภัง เป็นก้อนเป็นถุงหนอนถุง น้ำเลือดน้ำเหลืองถุงอุจจาระปัสสาวะ ถุงน้ำกระดูก มันจะไม่มีความสวยงาม สิ่งที่สวยๆงามๆเรามาถูกต้องกับเข้ากับกายนี้ ก็กลายเป็นของน่าเกลียดไปด้วยกันแล้ว เห็นไหม สิ่งที่มันซึมออกมาจากร่างกายมันก็ไม่งามทั้งนั้น แล้วข้างในมันจะเป็นอย่างขนาดไหนเราก็พิจารณาเข้าไป กายใน กายนอกของเรากายในของเรา พิจารณาเห็นชัดจิตก็สงบนิ่งเป็นสมาธิ นี่จะพิจารณาเป็นก้อนธาตุก็เห็นชัดเจนว่ามันเป็นธาตุ กองดินน้ำไฟลม ชัดเจน สมาธิก็ตั้งมั่นได้ดี นี่ผลแห่งการปฏิบัติที่ พยายามฝืนพยายามฝึกจิตตื่นแต่เช้าทำวัดสวดมนต์เช้าเย็น ทั้งปฏิบัติหน้าที่ทั้งหลายเนี่ย ก็ต้องการให้มาถึงจุดนี้ จุดที่จะทำให้จิตสงบ มันเบื้องต้นเราก็ต้องฝืนก่อนขัดเกลากิเลสก่อนไม่ทำตามความรู้สึกตามอารมณ์ เราต้องฝึกอย่างนี้ เมื่อเราฝึกอย่างนี้ได้มุ่งมั่นอย่างนี้ได้เอาจริงแหละ ไม่ทำตามความรู้สึกกิเลสนั่น ความคิดที่มันย่อหย่อนมัน ไม่กิเลสไม่ใช่เรา เราอย่าไปหลงกับมัน เมื่อพิจารณาอย่างนี้กายมันเบานะกายเบาจิตมันเบาสบาย ยืนเดินนั่งนอนมันก็เบาเนี่ยมันเห็นชัดๆอย่างนี้นะ ก็เกิดความมั่นใจขึ้นมากทีเดียว เพราะเราก็เคยเห็นมาแล้วถึงสรรพสิ่ง เป็นสมมุติใจกับวิมุตติหลุดพ้นออกมาสว่างไสว ปิติเกิดเป็นสามวันสามคืน เจ็ดวันเจ็ดคืนก็เกิดได้ เมื่อจิตมันรวมแนบแน่นกันมาเนี่ยสมาธิเป็นเดือนๆมันก็ยังเกิดความสงบเยือกเย็นอยู่อย่างนั้น นี่เมื่อเราภาวนาต่อเนื่องอย่างนี้ จิตที่สงบมาพิจารณาลงที่กาย ที่ใจ เห็นกายสักแต่ว่ากายจิตมันมีความรู้สึก เราได้ทำลายกิเลสอะไรออกไปสักอย่างหนึ่งน่ะจิตมันจะว่างขึ้นเลย มันจะหลุดลอยออกไปจากโลก แห่งความยึดถือเนี่ย แต่เราก็รู้สึกว่าทำไมมันไม่หลุดไปเลยเนาะ พิจารณาแล้วมันว่างละ ไม่มีอะไรเลยตัวเราของเราไม่มี จิตมันหลุดลอยเหมือนกับมันจะออกจาก โลกิยะไปสู่โลกุตระ ไปอีกฝั่งหนึ่งแหละ ท่านเปรียบเทียบยกตัวอย่างเหมือนกับมีคลองนั่นแหละ เท้าข้างนี้อยู่ฝั่งนี้ เท้าอีกข้างหนึ่งอยู่ฝั่งโน้นที่เรียกว่าโคตรภูจิต โคตรภูญาณนะนะ มันข้ามไปอย่างนั้น เมื่อเห็นชัดอย่างนั้นน่ะ ทำไมมันไม่ไปล่ะเมื่อก่อนเราอ่านตำรานะ เมื่อจิตเข้าสู่โคตรภูญาณ ซะก่อนเนี่ย เราก็เอ๊ะทำไมเห็นแล้ว เห็นแล้วทำไมไม่ไปเลยล่ะ เพราะว่าบารมียังไม่เต็ม มันเราชอบสถานที่ไหนแห่งหนึ่งแหละ เราจะไปอยู่แล้วก็ไปดูแล้วดูอีกดูหลายๆครั้ง มันเราไปซื้อที่ซื้อทางนะ ไปดูแล้วก็ชอบใจ แต่ยังไม่ได้ซื้อสักทีหรอก ไปดูเรื่อยๆบ่อยๆครั้ง ต่อมาชอบใจจริงๆก็ไปซื้อละสร้างบ้านแล้วก็ไปอยู่ที่นั่นนะ เมื่อเราพิจารณากายเห็นกายมันว่างมันก็ ทำนองเดียวกัน ไปอยู่อีกฝั่งหนึ่งที่เรียกว่านิพพานนั่นแหละ เราก็ชอบใจมากดีมากเลย แต่ยังไม่พร้อมที่จะไปเลย เพราะอะไร ความเห็นยังไม่เต็มที่ปัญญายังไม่เต็ม ต้องพิจารณาอีก เพราะกิเลสมันยังดึงเอาไว้อยู่อีกหลายอย่าง มาทำสมาธิได้ก็พิจารณาแล้วรู้หนทางแล้วว่า ถ้าจิตสงบระดับนี้พิจารณากายอย่างนี้ ใจจะว่างแบบนี้ เกิดความมั่นใจ ผู้ที่บารมีน้อยนะอย่างผมก็บารมีไม่มากหรอก ขนาดเห็นอย่างนี้เนี่ยต้องใช้เวลาถึงหกเดือนนะ จำไม่ผิดตั้งแต่มิถุนา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ จิตมันนิ่งมันว่างมีความสบายมาก ต้องพิจารณาบ่อยๆทุกวันทุกวันเนี่ย จนจิตมันนิ่งนะวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตาเนี่ยมันนิ่ง เราอ่านตำราเราก็รู้จัก อารมณ์ที่จิตเป็นหนึ่งก็คือมีวิตกวิจารปิติสุขเอกัคคตา ตอนจิตสงบจริงๆไม่รู้มันเป็นอะไร เอ๊ะ ดูลมหายใจแล้วจิตมันนิ่งอิ่มอกอิ่มใจแต่ไม่มีความคิดนะ มันนกตุ้มนาฬิกาไม่เบี่ยงซ้ายเบี่ยงขวามันนิ่งอยู่อย่างนั้นแหละ เราอยากให้คิดนะคราวนี้ พยายามให้เกิดความคิดมันก็ไม่คิด เมื่อก่อนมันคิดแล้วมีความคิดอยากให้หยุดมันไม่หยุด ตอนนี้มันนิ่งไงมันทำไมนิ่งอย่างนี้นะ กิเลสมันก็คงจะกลัวมันจะนิ่งมากเกินไปเลยพยายามให้คิด เขาก็ไม่คิด ออกจากความสงบมาแล้วเนี่ย พิจารณากายก็เห็นชัด จิตก็วิ่งออกไปเหมือนกับจะออกไปนอกโลกไปสู่ นิพพานนะนะ ทำอย่างนี้แหละ ทุกวันทุกวันหลายๆเดือนจนในที่สุดมันรวมเข้ามาได้นะ ที่ว่ามรรคสมังคีเย งานตำราก็รู้จักแต่เวลาเกิดขึ้นเร็วมาก มีความรู้ขึ้นมา ผมร่นลง ผมหนังร่วงหล่นมาจากกายยังไม่ทันลงพื้นมันก็รู้แล้ว ความรู้อย่างนี้แหละว่า เห็นธรรมะ เมื่อก่อนก็เคยเห็นแล้วเห็นนั่นกัน แต่นี้ยังเห็นชัดเข้าไปก็เก่า ยังไม่สงสัย นี่การเห็นธรรมะเป็นอย่างนี้ เราก็พวกเราก็เห็นเหมือนกันเห็นทีละน้อยละน้อยเนี่ย แสดงว่าเราต้องฝึกสติสมาธิมากๆจะเห็นชัดขึ้นมาเอง ไม่ต้องสงสัย นะ มักมังคีรวมกันเข้ามาละ นี่เราต้องสร้างบารมีใช่ไหม มาดูซิว่าท่านพระอัญญาโกณฑัญญะกับพระปัญจวัคคีย์สร้างบารมีมานานแล้ว หลายภพหลายชาติแม้แต่ชาตินี้ ท่านพระอัญญาโกณฑัญญะก็เจริญสมาธิตั้งแต่เป็นพราหมณ์หนุ่มน้อยนู่นแล้ว เห็นไหม ไม่ใช่ท่านไม่ทำจนมาเป็นพราหมณ์ที่มีอายุมากแล้วเนี่ย อายุตั้งห้าสิบกว่าแล้วอย่างน้อยเนาะ พระพุทธเจ้า ท่านพระพุทธเจ้าตั้งแต่ว่าพระองค์ทรงประสูติ เป็นพราหมณ์แล้วก็อายุประมาณสิบแปดอ่ะ พราหมณ์หนุ่มอายุสิบแปด สิบเก้า บอกไปอีกสามสิบห้าปี ห้าสิบกว่า ห้าสิบสี่ ห้าสิบห้านั่นแหละ ท่านสร้างกันมามากแล้วท่านฟังธรรมครั้งเดียวแล้วก็ เห็นธรรม ฟังต่ออีกครั้งที่สองก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ นี่ก็ต้อง สร้างสมมานานพวกเราก็ต้องพยายามแหละ อันนี้จะเป็นหนทางออกจากโลกได้ เพราะว่าถ้าเราไม่เห็นธรรมะ เราไม่รู้ว่าจิตเราจะต้องเวียนว่ายตายเกิดอีกนาน เอาเฉพาะในชาตินี้มันจะทุกข์อีกนาน ตายจากชาตินี้ไปอีกมันจะเกิดอีกนาน การเกิดทุกคราวก็เป็นทุกข์ล่ำไปนะ น่ากลัวมาก ให้ตั้งใจให้ฝึกจิตสติให้มากเอาจิตพิจารณา กายใจนี่แหละให้เข้าใจชัดๆ นี่ เราเสียสละมาแล้วตั้งใจแล้วทั้งพระทั้งโยมนะ ไม่ประมาทละเอาจริง เอาจริงต้องได้ของจริง นะพระพุทธเจ้าเป็นเพียงผู้บอกเราแล้วนะ เราไม่ทำก็ไม่ได้ เรามีอาหารแล้วเราไม่รับประทานก็ไม่อิ่มหรอก แม้อาหารจะรสอร่อยแล้วก็ไม่รู้เรื่อง ต้องตั้งใจ ปฏิบัติ เดินจงกรมนั่งสมาธิถ้าเป็นพระก็เข้าวัดปฏิบัติให้เรียบร้อยทุกอย่าง อย่างการทำวัดทุ่มสิบห้านาทีเนี่ย ได้เวลาเข้านั่งก่อนเลย ผู้ฉลาดก็มานั่งสักนู่นอ่ะหกโมงครึ่ง หกโมงสี่สิบ นั่งสักครึ่งชั่วโมงก่อนนะ แล้วมาเดินจงกรมก่อนนี่เราได้เวลาแล้วเนี่ยเป็นเวลาของเรานะ พอเสียงระฆังหกโมงครึ่งต้องวางภาระทั้งหลาย ให้มาให้ทัน มาให้ทันครูบาอาจารย์ นั่งก่อนให้เรียบร้อย นี่ต้องฝึกกัน ไม่ใช่โอเอ เรียกเลี่ยงแก่ตัวมีมายาสาไถเรื่องนั้นเรื่องนี้ มันถูกมันกิเลสมันหลอกเราทั้งนั้น ลองดูสิ นะทุ่มทุ่มห้านาทีมานั่งให้เต็มละให้พร้อม ผู้ฉลาดก็มาก่อนได้กำไร ไม่ทะเลทลายนะให้ตั้งใจกันทุกๆท่าน